รับซื้อรับเทิร์น iPhone iPad Watch Galaxy Samsung นาฬิกา Garmin รวมถึงโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo Oppo และอื่นๆ อีกหลายยี่ห้อนะครับใครเบื่อนะครับอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ใช้รุ่นเก่าอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่ ติดต่อเพจ Facebook I am Mobile Gadget นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะอยากเปลี่ยนโทรศัพท์อยากจะซื้อโทรศัพท์นะครับมือสองที่มีประกันเหลือยาวๆคุณภาพดีนะครับหรือใครอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ๆที่มีประกันยาวๆแต่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับทางร้าน I am Mobile Gadget โอนตรงโอนเร็วจริงใจซื่อสัตย์เชื่อถือได้100%ผมการันตีในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าประจำร้านนี้มามากกว่า 2 ปี พี่น้องสนใจก็ลองทักแชทไปดูนะครับ ทางเพจ Facebook I am Mobile Gadget ป๋ารับประกันกูเคยซื้อมาแล้ว ปัญหาเรื่องพื้นที่เขตอธิปไตยของไทยนี่นะครับมันเป็นปัญหาเรื้อรังกันอยู่มาอย่างหลายสิบปีด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่เป็นประเด็นกันเลยนะครับก็คือปี 2543 หรือเรียกว่า MOU 43 แล้วก็มันมาถึงปี 2544 ก็เรียกว่า MOU 44 แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมีที่มาที่ไป ซึ่งคนไทยหลายคนเนี่ยไม่ทราบเลยครับว่ามันถูกปูพื้นมาตั้งแต่ปีไหน ซึ่งถ้าใครเป็น FC ผมและนั่งฟังผมไลฟ์สดอยู่ประจำก็จะรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2537 มีคนไปปูทางเอาไว้ จนกระทั่งถึงมาปี 43 แล้วก็มาถึงปี 44 ที่เราทำ MOU แต่ก็มีนักการเมืองหลายคนบอกมันไม่ใช่สนธิสัญญา มันเป็นเพียงข้อตกลงหรือข้อที่เราทำความเข้าใจกับประเทศเขมรเท่านั้นเองไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น นักการเมืองพยายามจะพูดคำนี้ขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้ายกเลิก ถามว่าทำไมถึงไม่กล้ายกเลิก เพราะว่าถ้ายกเลิกไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลเสียนะครับส่งผลเสียต่อตัวนักการเมืองเองเพราะมันจะเสียผลประโยชน์ แล้วที่สำคัญที่ร้ายไปกว่านั้นใน MOU 44 มันได้ซ่อน TOR 46 เอาไว้ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับผมป๋าหนุ่ยทีวีจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องป๋าหนุ่ยทีวีช่องเขมรวันนี้และช่องแสมแพรมทีวีให้ด้วยเอาละครับเดี๋ยวเราไปรับฟังกันทำไมนะครับว่ารัฐบาลไทยนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยแม่งไม่มีใครกล้าที่จะยกเลิก MOU 43 และ 44 ทั้งที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายคำถามนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามว่าทำไมเพราะอะไรนักการเมืองถึงไม่กล้าเรื่องจริงก็มีอยู่ว่าไอ้ MOU 43 และ MOU 44 เนี่ยมันเป็นบันทึกความเข้าใจนะครับในส่วนของการทำสำรวจจัดทำหลักเขตแดนประเทศไทยกับเขมรปี 2543 นะครับแล้วก็ปี 2505 ไม่ใช่ 43 2504 2543 แล้วก็ 2544 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับแล้วก็นักกฎหมายเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับประชาชนก็ออกมาพูดพาดพิงแล้วก็พูดมาถึงอย่างต่อเนื่องในสังคมไทยว่าหลายฝ่ายเนี่ยเขาพยายามมองว่าไอ้ MOU นะครับเนี่ยที่เราทำกับเขมรมาทั้งสองฉบับเนี่ยแล้วมันมีตัวสอดไส้มาด้วยในปี 44 ก็คือ TOR 46 เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่รัฐบาลไทยในหลายยุคในหลายสมัยก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะยกเลิกถามว่าเหตุผลหลักๆมันคืออะไร ผมจะสรุปไปว่าไอเหตุผลหลักๆเนี่ยนะครับก็คือภาระการผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศ มีหลายคนไปมองว่า MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยมันเป็นข้อความตกลงระหว่างประเทศถึงแม้ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการบันทึกความเข้าใจหรือ MOU แต่นะครับนักการเมืองบอกมันไม่ใช่สนธิสัญญาเต็มรูปแบบ ก็แสดงว่าอะไรมันก็กึ่งสนธิสัญญาไง มันกึ่งสนธิสัญญามันไม่ใช่เป็นแค่ความตกลงเข้าใจกันระหว่างประเทศเท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าบันทึกเอาไว้กันลืม แต่มันถึงแม้ว่ามันจะบันทึกเอาไว้กันลืม แต่มันก็ไปเข้าข้อกฎหมาย แต่มันอาจจะเข้าไม่เต็ม ซึ่งมันก็มีผลในการปฏิบัติ ผลปฏิบัติมันคืออะไร FC มันก็คือพันธกรณีระหว่างรัฐนั้นการจะยกเลิกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะมองว่าจะถูกโจมตีว่าละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศ และอาจจะส่งผลเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประเทศ ในสายตานานาชาติ มันจะไปเสียหายอะไรกันในเมื่อมันผิดกฎหมาย เราต้องเอาคนที่ทำผิดมาลงโทษ เราถึงจะชี้แจงนานาชาติได้ว่าไอ้รัฐบาลนี้ไอ้คนนี้ไอ้คนไปลงพวกนี้มันคือคนทำผิด แล้วความกลัวที่สองของนักการเมือง เขาอ้างว่าเขากลัวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรซึ่ง MOU 43 เนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้องโดยตรงเพราะว่าการจัดทำหลักเขตแดนซึ่งประกอบไปด้วยนะครับพื้นที่สันปันน้ำแหล่งน้ำต่างๆ ที่มันเป็นตัวแบ่งกันนะครับเขามองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหว ถ้าเกิดสมมติว่าฝ่ายไทยยกเลิกฝ่ายเดียวก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนคือพูดง่าย ๆ ว่ามันจะเป็นการไปสร้างเงื่อนไขความตึงเครียดนะครับต่อรัฐบาลนั้นจึงนะฮะขอให้เป็นการยุติเรื่องพวกนี้ก่อนไม่พูดถึง และพวกเราก็ค่อยๆประคับประคองมันไป มากกว่าที่จะทำให้สถานการณ์ชายแดนมันบานปลาย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับไม่มีการคุยถึงเรื่องยกเลิก ไม่มีการพูดถึง1 ต่อ 50,000แต่แม่งก็ปะทะกันไปแล้ว บานปลายกันไปแล้ว นี่คือสิ่งที่นักการเมืองกลัวเรื่องความสัมพันธ์จริง ๆ แล้ว มันเป็นเรื่องผลประโยชน์อยู่ในเขมรอย่างเดียวหรือไม่ ทีนี้ก็จะไปอ้างเรื่องของอะไรครับ เศรษฐกิจความมั่นคงที่นักการเมืองมักจะพูดว่า ไอ้ตามแนวชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะครับมันไปทำการค้าเกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนและแรงงาน ซึ่งมีจำนวนมูลค่ามหาศาลรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ ที่เราพูดถึงเรื่องเกาะกูดเช่นเรื่องน้ำมันเรื่องก๊าซธรรมชาติ ในพื้นที่ที่นักการเมืองไทยบางคนอ้างว่าเป็นที่ทับซ้อน ดังนั้นการฉีก MOU ก็อาจจะทำให้การเจรจาเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยจะต้องอะไรฮะมาเริ่มต้นกันใหม่หมด และทั้งที่เขมรเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีเผชิญหน้า หรืออาจจะพึ่งพานานาชาติมากระทืบเรา ซึ่งตรงนี้นี่ผมก็ได้บอกย้ำเสมอว่า ในเมื่อ MOU มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย และพื้นที่ทับซ้อนมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ว่าเราเสือกไปยอมรับมันตาม MOU 44 ไง เราไปยอมรับมันตาม TOR 46 มันก็เลยเกิดการปะทะกัน จริงไหมครับ อ้างตรงนี้ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเรื่องข้อจำกัดทางการเมืองแม้ว่าไอ้กลุ่มการเมืองนะในประเทศไทยในหลาย ๆ กลุ่มรวมถึงนะครับภาคพลเรือนนะครับถึงนักวิชาการและภาคประชาชนเนี่ย เชื่อว่าหลาย ๆ ฝ่ายพยายามเรียกร้องให้ยกเลิก MOU โดยอ้างว่าไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา แต่รัฐบาลที่อยู่ในอำนาจไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่จนถึงรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็ยังจะเลือกที่จะแขวนเรื่องนี้เอาไว้นะครับ รัฐบาลที่อยู่ในอำนาจ ทุกรัฐบาลที่โดนพาดพิงไปถึงเรื่อง MOU เนี่ยนะครับก็มักจะมีข้อจำกัดนะครับว่าเรื่องของการเกรงว่าจะถูกกล่าวหา เกรงว่าจะไปทำลายความสัมพันธ์เพื่อนบ้าน และเสี่ยงต่อเจอแรงกดดันของกลุ่มการเมืองภายในกลุ่มที่มีผลประโยชน์จะกดดัน กลัวจะอะไรฮะกลัวจะสะเทือนต่อการเลือกตั้งหรือนโยบายการต่างประเทศกลัวทุกอย่างแต่ไม่กลัวชาติจะเสียหาย ไม่กลัวประเทศจะเสียแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทางออกอย่างเดียวคือเอาไร นะครับแทนที่จะยกเลิกนะฮะก็กลายเป็นว่ากูใช้วิธีการแขวน MOU ไว้กับที่ไม่เดินหน้าไม่ทำตามขั้นตอนทิ้งมันไว้อย่างนั้นนะให้เป็นปัญหาต่อไปรัฐบาลใหม่ๆเข้ามาก็เดี๋ยวก็จะมาเจอปัญหานี้นะครับหรือพูดง่ายๆว่าถ้าจะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือการอะไรฮะการใช้ตีความแบบจำกัดเพื่อซื้อเวลาแล้วก็ลดแรงลด pressure แรงกดดันต่างๆนะทั้งในและนอกประเทศก็คือพูดง่ายๆสรุปว่ารัฐบาลในหลายๆรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ไม่มีใครกล้าที่จะยกเลิก MOU 43 และ 44 เพราะอะไรครับ FC เพราะมองว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมามันมีความซับซ้อนมันมีการลากเอากฎหมายระหว่างประเทศเข้าไปผูกกันอยู่ในนั้นมันเป็นเรื่องของความสัมพันธวิภาคีเป็นเรื่องของความมั่นคงชายแดนเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการตัดสินใจฝ่ายเดียวอาจจะสร้างผลเสียมากกว่าผลดีจึงเลือกที่จะแขวนเอาไว้และรักษาสถานะนี้เอาไว้แทนที่จะยกเลิกเพราะต่างฝ่ายต่างกลัวกันหมดนะครับต่างฝ่ายต่างกลัวกันหมดเลยคือจะสรุปง่ายๆว่า MOU 43 44 เนี่ยนะครับนะฮะพูดง่ายๆว่านักการเมืองเขาจะอ้างอย่างนี้ครับ FC ฟังช้าๆชัดๆฟังไปพร้อมๆกันนะครับนักการเมืองบ้านเราที่ไปทำระยำตำบอลเอาไว้มันก็จะอ้างอย่างนี้ คือหนึ่งเนี่ยการอ้างละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศว่าไทยอาจจะถูกมองว่าไม่รักษาสัญญาจะกระทบกระเทือนความน่าเชื่อถือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเปิดช่องให้เขมรฟ้องร้องเราเนี่ยฝ่ายเดียวในระหว่างในศาลอาญาระหว่างประเทศหรือเขาเรียกอะไร ICJ ใช่ไหมโดยอ้างว่าไทยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง สามนี่ก็คือเรื่องทำให้ไทยเสียเปรียบในทางกฎหมายหากจะต้องกลับไปเจรจาใหม่เพราะเขมรเนี่ยอาจจะใช้ข้อกฎหมายหรือเรียกว่าเอกสารเก่าเช่นเรื่องแผนที่1 ต่อ 2 แสนมาอ้างประโยชน์ตรงนี้นี่คือข้ออ้างนักการเมือง และที่สำคัญเรื่องของทวิภาคีก็ถูกอ้างกันขึ้นมาอีกว่ามันจะเป็นการสร้างความตึงเครียดระหว่างทางการทูตนะถ้าเกิดเราฉีก MOU อาจจะเป็นการว่าไม่ยอมรับพันธกรณีที่เคยทำร่วมกัน หรืออาจจะบั่นทอนความร่วมมือชายแดนเช่นการค้าการท่องเที่ยวแรงงานซึ่งมีมูลค่าหลายแสนล้านบาทฟังดูแล้วน่ากลัวมากที่นักการเมืองพยายามที่จะอ้างหรืออีกเหตุปัจจัยหนึ่งสุดท้ายก็คือการกระทบกระเทือนการกระทบต่อความมั่นคงความร่วมมือในทวีปในอาเซียนไม่ใช่ทวีปเอเชียในอาเซียนอาจจะถูกตีความได้ว่าไทยไม่ยึดมั่นกลไกในการแก้ไขปัญหาอย่างสันตินี่คือสิ่งที่นักการเมืองเขาอ้างมาตลอด นะครับและในส่วนของความมั่นคงนี่ก็เหมือนกัน ทั้งนักการเมืองทั้งอดีตนายพลที่ไปมีผลประโยชน์อยู่ในเขมรก็บอกว่ามันจะเกิดความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารและเขตทับซ้อนอื่นๆมันเคยมีมาแล้วนะครับในส่วนของกองทัพทั้งสองฝ่ายอาจจะมีการเพิ่มเติมกำลังซึ่งจะทำให้บรรยากาศมันดูไม่เหมาะสมมันดูบรรยากาศมันยิ่งเลวร้ายลงซึ่งแม่งยิงกันมาแล้วมันผ่านมาแล้วนะครับและโดยเฉพาะยิ่งมาพ่อชอบพูดประจำเลยนะครับเรื่องการอะไรฮะโอกาสที่จะปะทะกันซึ่งแม่งก็ปะทะกันมาแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่นักการเมืองหรือพวกอดีตนายพลที่ไปทำธุรกิจอยู่ในเขมรเนี่ยชอบอ้างเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทรัพยากรเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจนะครับเขตเศรษฐกิจชายแดนเนี่ยซึ่งมีการลงทุนในประเทศเขมรเนี่ยมีการลงทุนของพวกเราเนี่ยพวกสีเทาสีดำไปลงทุนอยู่ตรงนั้นเยอะไม่งั้นไอ้ฮุนเซนมันจะพูดแล้วว่ามันมีเงินตั้งหลายหมื่นล้านมีทองคำตั้งหลายหมื่นตัน นะครับและที่สำคัญเป็นห่วงแรงงานเขมรในไทยว่าจะได้รับผลกระทบอาจจะเกิดการตอบโต้กันไปมาระหว่างอะไรครับการเรียกแรงงานกลับไปการเรียกแรงงานกลับไปแล้วไม่ให้กลับมาใหม่อะไรเงี้ยไม่รู้มันกลัวอะไรนะแรงงานไทยไม่มีงานทำที่ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ เสือกไม่เป็นห่วงเสือกเป็นห่วงเขมรซะอย่างนั้นนะ แล้วยังก็มีการอ้างอีกว่ามันก็จะเกิดการเสียโอกาสในการแบ่งปันทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อนเช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยซึ่งตรงนี้มีคนบอกแล้ว 50-50 เห็นไหมครับ สรุปแล้วการยกเลิก MOU นะครับแม้ว่าดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ผลเสียที่ตามมาเนี่ยนะครับมันจะมากกว่านี้หลายเท่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรฮะกฎหมายรัฐธรรมนูญของเราอธิปไตยของเราเราไม่เคยเน้นความสัมพันธ์ระหว่างเขมรเลยเราไม่สนใจความมั่นคงชายแดนด้วยเรากำลังสนใจเรื่องของอธิปไตยของเราเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเศรษฐกิจชายแดนต่างๆรัฐบาลควรจะต้องหา เหตุอื่นที่มาช่วยเหลือพี่น้องตามแนวชายแดนอย่างที่ผมเคยเล่าในไลฟ์สดให้ฟัง นี่แหละครับมันคือเหตุผลที่รัฐบาลในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เลือกจะไม่ยกเลิกแต่ใช้วิธีแขวนและไม่ปฏิบัติจริงมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรายอมที่จะยกเลิก MOU นะครับข้อดีของมันก็มีเช่นการแก้ข้อครหาว่าที่ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าไม่ผ่านรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญก็ยกเลิกแล้วก็ไปทำให้มันถูกต้อง2ข้อดีก็คือการยกเลิก MOU 43 คือการยืนยันอธิปไตยของไทยแสดงจุดยืนว่าไทยไม่ยอมรับเอกสารข้อตกลงที่ทำให้เราเสียเปรียบเรื่องดินแดนการป้องกันการการันตีบางส่วนของ MOU เนี่ยในแผนที่ของที่เขมรถือเอาไว้ว่าเราต้องเล่น1 ต่อ 2 แสนตรงนี้ทำให้เราเสียเปรียบถ้าเกิดว่าเรายกเลิกมันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไปมันก็หมดสิทธิ์ที่จะอ้างสิทธิในเรื่องของ1 ต่อ 2 แสนนะครับส่วนในข้อดีในทางการเมืองภายในเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะสร้างความพึงพอใจให้กับสังคมไทยเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ออกมารณรงค์ต่อต้านว่าต้องยกเลิก MOU พวกนี้เขาจะเทใจให้กับรัฐบาลหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเพิ่มความชอบธรรมให้กับรัฐบาลชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลนี้กล้าที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติและก็ลดแรงกดดันจากทางการเมืองภายในไอ้ฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนที่จะใช้ MOU เป็นประเด็นในการโจมตีรัฐบาลของอนุทินเนี่ยก็จะหมดไปนั้นการเปิดโอกาสในการเจรจาทำ MOU ฉบับใหม่นะครับโดยมีพื้นฐานจากการนะครับใช้ของเดิมเป็นบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการประชุมของคณะกรรมการทวิภาคีเนี่ยก็ยังสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้มาตกลงเรื่องเส้นแบ่งเขตตามสนธิสัญญาเดิมก็คืออนุสัญญา 1904 และก็ 1907 แทนที่เอกสารหรือแผนที่ที่เขมรเนี่ยเอามากล่าวอ้างเราก็ได้เปรียบประโยชน์จากตรงนี้เราไม่ใช่ว่ายกเลิกแล้วเรายังไม่คุยเรายกเลิกแล้วก็ทำ MOU 68 ใหม่ พร้อมทั้งกับอะไรครับถ้าการทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็เป็นการไปกดดันให้กับเขมรเนี่ยต้องยอมรับเข้าสู่กระบวนการเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ชัดเจนและโปร่งใส ดังนั้นเนี่ยไอ้ภาพลักษณ์ต่างๆในการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวว่าประเทศไทยต้องปกป้องอธิปไตยเนี่ยมันอาจจะเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ในลักษณะของชาตินิยมในสายตาของประชาชนคนไทย เป็นสัญญาณต่อประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยจะไม่ยอมรับข้อตกลงหรือข้ออะไรที่เสียเปรียบและคลุมเครือนี่คือข้อดีของการยกเลิก MOU 44 ซึ่ง เราเน้นไปที่การยอมรับอธิปไตยความถูกต้อง และเรายอมรับรัฐธรรมนูญการเมืองภายในของเรา และการต่อรองใหม่ๆกับเขมรเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องลากเขมรเข้ามา ซึ่งถ้าเราเปิด MOU 68 ใหม่เท่ากับเราเปิดทางให้ลากเขมรเข้ามาเกี่ยว แล้วถ้าเกิดเขมรไม่มาก็แสดงว่าเขมรก็ไม่เคารพสิทธิ์ นี่เรื่องจริงนะครับ พี่น้องเห็นเป็นยังไงแล้วครับ เห็นควรที่จะยกเลิกไหมหรือจะกดดันให้รัฐบาลต้องไปทำตามนั้น จริงไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้วิเคราะห์มาแบบชัดเจนมากๆ เอากันตามนี้เลยเนี่ย เอากันแบบนี้ นะครับ พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงครับ ก็ลองแสดงความเห็นมาดู เอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการปากก็มี QR code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ